วันนี้มีถนนคนเดินด้วยวันอาทิตย์ นี่ค่ะดีเบตโอท็อปน่าน เรามาตามหา เสื้อผ้าให้ FC ของเราเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ถนนคนเมือง วันนี้วันอาทิตย์มี coffee ด้วย มาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ร้าน เยอะแยะเลยราคาต่าง ไปนะ แบตเตอรี่ก็จะหมด ยังไงนั่นไง ถนนคนเมือง โอท็อปค่ะ มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย เรามาตามหาเสื้อผ้าให้ FC ของเรา ซึ่ง FC ของเราต้องการผ้า อันนี้ธิดาผ้าฝ้ายค่ะ อันน้องหนอนก็ส่งมาให้อยู่
อืมใช่ใช่
บอกว่ามี
อืม
ร้านธิดาผ้าฝ้าย
แต่มันบ่เหมือนบ่ใครเหมือน
บ่เหมือนเจ้า ก็เลยว่า
ลองดูหลายๆร้านเผื่อมันมีร้านไหนเหมือนพ่อมันแน่ใจ
ร้านธิดาผ้าฝ้ายหนอนที่ทำงานอยู่ศูนย์นั่นนะคะ
เออ
มันบอกว่า
วันนั้นเอง เพราะว่าอ่านไลน์ว่านอนก็เอ๊ะนอนคนใดวะ
นอนไหนเนาะ
นอนไหนไหนเนี่ย
ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาชาวเขาเจ้าเป็น
ก็เลย อ่า จำได้ละถ้าคิดว่าน่าจะเป็นนอนคนเดียวนั่นน่ะที่ห้องซัก
มันบอกมีเบอร์ไลน์ของธิดาผ้าฝ้ายพอดีนะ
ใช่ใช่
ก็เลยว่าถามเขาจิมอีกะเจ้า
พี่ก็เลยส่งไปให้เปิ่น เจ้า
เสาะไปให้ แม่น
เขาไปเอารูปจากที่ โอท็อปนี่
ตีน ก็เลยว่าอันก็ดูอันที่ใกล้ๆเคียงถ่ายส่งไปก็ได้อีเนาะเจ้า
อืม ใช่ เจ้า ก็มีใกล้เคียงกับลายขอก็มีแบบเดียวของมึงนี่ตะกี้นั่นนะ
เจ้า
แต่ถ้าเป็นแบบอื่นก็คือบ่ใช่ลายขอละ อันนั้นมันเหมือนค่อนข้างเสื้อโคมลายขอเอง
อ๋อ มันเหมือนกับว่าใส่ไปทำงานใส่คลุมได้อีเนาะเจ้า
ใช่ถ้าของพี่จะเป็นคลุมแบบนี้ไง คลุมสไตล์นี่นี่
คลุมแบบนี้ เนาะ
คลุมสไตล์อย่างนี้
อ๋อ
อืม
ถ่ายไป ถ่ายคลิปไป
มันมีหลายคลุมเนาะ
เจ้า
คลุมคนละอย่าง
คลุมคนละอย่างเนาะเจ้า
อืม
มีให้เลือกหลายแบบธิดาผ้าฝ้าย
ก่อนได้นะจ๊ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย เราเดินให้ไปสุดเลยเนาะ สุดซอยมาตามหาผ้า ให้ FC ของเรา กางเกงนี้ก็สวยๆ ชุดเด็กก็มี เซลล์ แบบนี้ก็มี นี่เป็นชุด เหมือนชุดกะเหรี่ยงชุดอะไร ฝ้ายผ้าฝ้าย แอวน่านเตอะ เราถ่ายส่งไปให้ FC ของเราดู สั่งได้นะคะ FC ที่ดูเพจที่ดูช่องSook SJ Channel เราเอาใจมากค่ะ ในว่า FC ของเราขอมาเราก็ตามมาให้ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะที่น่านไม่แพงค่ะ ถูกด้วย ธิดาผ้าฝ้าย เสียงเครื่องบิน ออกมาข้างนอก ผ้าถุงลายสวยๆ200ไม่แพงเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆมาได้นะคะเนี่ยร้านธิดาผ้าฝ้าย เครื่องเงินก็มีนี่ไงนี่ไงเครื่องอะไร เรื่องเครื่องเงิน ส่วนร้านนี้คือร้าน ผ้าน่านนันทบุรี จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเราจะพา